เบาหวานไขมันความดันนะคะ ให้รีบดูแลก่อนที่ไตจะเสื่อม อย่าทานยานานๆนะคะ การทานยาเป็นการแค่กดอาการ กดตัวเลขไว้ชั่วคราวเท่านั้น แต่สาเหตุยังไม่ถูกแก้ไขค่ะ ถ้าเราไม่อยากจะให้โรคดำเนินไปจนกระทั่งเป็นไตเสื่อมไตวายเรื้อรัง ก็ต้องดูแลโรคต้นเหตุเบาหวานไขมันความดันให้ดี โดยที่การดูแลนั้นมีการคุมอาหารเป็นหลัก การออกกำลังกายนะก็ไม่เครียดนะคะ ไม่ให้มีสารอนุมูลอิสระเกิดขึ้นเยอะๆแบบการทานอาหารนะคะ ถ้าเกิดว่าทานอาหารที่ทำให้ร่างกายเกิดการอักเสบก็จะมีเบาหวานไขมันความดันเกิดขึ้น และโรคก็ไม่หายไป เราก็ไปทานยากดอาการไว้หรือว่ากดตัวเลขไว้ อย่างเช่นคนที่ไม่คุมอาหาร กินของทอดของมันของหวานน้ำอัดลม ก็ยังทานแบบนี้อยู่ แล้วก็ไปทานยากดค่าน้ำตาลไว้ ก็เข้าใจว่าค่าน้ำตาลดีแล้วนะก็ชะล่าใจ พอเวลาผ่านไป 5 ปี 10 ปี บางท่าน 20 ปีเลยนะคะ ที่ทำให้ไตเสื่อมไตวายเรื้อรัง การที่ทานยานั้นให้เราเข้าใจว่าไม่ใช่การรักษาที่สาเหตุ แต่เป็นการที่ดูแลแค่เบื้องต้น เป็นการที่ดูแลที่อาการ การที่น้ำตาลสูงความดันสูงไขมันสูง ก็เป็นเหมือนอาการบ่งบอกออกมาให้เราค่ะว่าภายในเรานั้นมีปัญหา โรคเบาหวานไขมันความดันโรค NCD หรือโรคไม่ติดต่อเรื้อรังคนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าการที่เราทานยาอยู่ทุกวันนี้แหละคือการรักษาก็เลยไม่ค่อยได้ดูแลเรื่องของอาหารเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าทานยาไปเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้ายท่านก็บอกว่าไตเสื่อมไตวายเรื้อรังเราต้องฟอกไตเพราะทานยาเยอะ แต่จริงๆแล้วสาเหตุหลักๆเลยที่ทำให้ไตเสื่อมไตวายเรื้อรังเกิดจากตัวโรคเลยค่ะ ยามีผลต่อไตให้ไตทำงานหนักแต่ไม่ใช่สาเหตุหลักๆที่ทำให้ไตของเรานั้นเสื่อม ไตของเรานั้นเสื่อมเกิดจากการที่หลอดเลือดเราเสียหาย เกิดจากการที่เบาหวานไขมันความดันนั้นยังเกิดอย่างต่อเนื่อง เมื่อหลอดเลือดเรามีปัญหา หลอดเลือดข้นหนืด ไตของเราก็เป็นหลอดเลือดเส้นเล็กๆค่ะ ตัวหลอดเลือดก็เลยมีปัญหาเหมือนกัน จนกระทั่งเกิดแบบว่าเบาหวานลงไต หรือว่าถ้าใครเป็น SLE ก็ SLE ลงไต ไตของเรานะคะมีหน่วยของไตเป็นล้านหน่วยเลยจึงเขาก็ค่อยๆเสียหายไปทีละน้อยค่ะ การที่เราไม่มีอาการหรือว่ายังตรวจไม่เจอ เพราะว่าไตอีกส่วนหนึ่งที่ยังทำงานได้ ยังช่วยเราไว้อยู่ ยังทำให้การใช้ชีวิตประจำวันของเรานั้นยังดีอยู่ เราเลยไม่เห็นความผิดปกติค่ะ แต่เมื่อไตเสื่อมไปมากๆ จนกระทั่งเสียหายไปแล้ว 70% หรือว่าเหลือการทำงานแค่ 30% จึงทำให้มีอาการต่างๆเกิดขึ้น เช่นบวมนะคะ เริ่มทานข้าวไม่ได้เหนื่อย ปัสสาวะเป็นฟองนะคะ ของเสียข้างไม่สามารถขับของเสียได้นะ หรือว่าปัสสาวะน้อยลงในระยะท้ายๆ มีอาการต่างๆเหล่านี้ออกมาให้ค่ะ บางท่านที่อายุน้อยๆ ก็ไม่มีอาการด้วยซ้ำ จนกระทั่งระยะที่ 5 จะเห็นว่าร่างกายของเราช่วยเราไว้มากๆเลยค่ะท่านไหนที่รู้แล้วว่าตอนนี้ไตเริ่มเสื่อม เราอยากจะให้เพื่อนๆรีบมาดูแลตัวเองเลยนะคะ ว่าจะดูแลยังไง จะฟื้นฟูไตแบบไหน ส่วนท่านไหนที่อยู่ในระยะที่ 4 ที่ 5 ก็ยังมีเวลานะคะ อย่าให้ค่าไตหรือค่า GFR ลงไปน้อยกว่า 10 ก่อน เพราะถ้าถึงตอนนั้นถามว่าฟื้นฟูได้ไหม ก็ฟื้นฟูได้ จะใช้เวลานานกว่าอาหารเพื่อนๆก็ต้องคุมมากกว่า บางท่านก็ไม่สามารถที่จะดูแลหรือว่าฟื้นฟูได้ทันกับการที่คุณหมอจะให้ฟอกไต เวลาเหลือน้อยมากที่จะทำให้ค่าไตกลับคืนมา กับการที่เราจะยื้อที่ไม่อยากฟอกไต เพราะฉะนั้นยิ่งรู้เร็วแค่ไหนนะคะ เรายิ่งจะทำให้ค่าไตของเรานั้นกลับคืนมาได้เร็วเท่านั้น นี่ก็เป็นภาพรวมนะคะของการที่ใครที่เป็นเบาหวานไขมันความดัน แล้วไม่ดูแลทำไมถึงเกิดไตวายเรื้อรังเกิดขึ้น ซึ่งส่วนใหญ่จะกลัวว่ายาอย่างเดียว หรือส่วนใหญ่ก็อาจจะยอมจำนนว่าเป็นเบาหวานไขมันความดันต้องทานยาตลอดชีวิต แล้วสุดท้ายไตก็เสื่อมไตวายเรื้อรังอยู่ดี ไม่ใช่ค่ะ ถ้าท่านดูแลได้ถูกต้อง ท่านก็ไม่มีไตเสื่อมไตวายเรื้อรังตามมานะคะ ท่านไหนที่รู้ว่าเป็นเบาหวานไขมันความดัน อย่าลืมนะคะ ต้องรู้ค่าไตของท่านด้วย ถ้าไตอยู่ที่เท่าไหร่ ไม่เอาคำว่าปกตินะคะ จะต้องรู้ว่าค่า GFR อยู่ที่เท่าไหร่ 50 60 80 นะคะ หรือว่า 20 30 ก็คือต้องรู้ค่ะว่าค่า GFR เท่าไหร่ เพราะคำว่าปกติไม่เหมือนกันในแต่ละคนนะคะ ท่านไหนที่รู้ค่าไตของตัวเองบ้าง หรือว่ามีใบตรวจเลือดอยู่ในมือถ่ายรูปชัดๆค่ะ ส่งมาให้เราช่วยดูได้นะคะ แนะนำให้ค่ะ
กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดความรู้ดีๆในการดูแลสุขภาพก่อนใครนะคะ